ได้กำไร เลยนะคะ สวยได้มาแล้ว600กว่าบาท เท บาทนะคะแล้วก็บอกเลยว่าไม่ติดเทิร์นด้วย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาทุนที่ 100 บาทนะคะ มาเจอกันกับสาวค็อกเทลกันก่อนเลยนะคะพี่ 10 หมุนกันก่อนเลยละกันกดเทอร์โบไปด้วยนะคะพี่ๆค่ะใครที่เข้ามาแล้วสนใจอยากเล่นอยากตาม คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจะเป็นลิงก์ที่น้องปักหมุดเท่านั้น สมัครหน้าเล่นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ สมัครไม่ได้สมัครไม่เป็นแจ้งมาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะทางลิงก์ที่น้องปักหมุดมา หรือสามารถ add ไลน์เข้ามาก็ได้ @mmm123 มาได้เลยนะคะ วันนี้เราจะมีตัวสูตรแจกให้ฟรีแค่จำนวนจำกัดเท่านั้นต่อวันนะคะพี่ๆนะ ใครเร็วใครได้ ตัวสูตร AI ของเรานะคะ จะบอกอัตราการชนะเกมแจกเกมแตกนะคะ พี่ๆค่ะเราจะได้เลือกเล่นเกมที่มันได้กำไรนะคะพี่นะ วันนี้นะคะมาทุนที่ 100 บาทรอลุ้นกันได้เลยว่าจะได้กำไรกันเท่าไหร่ bet ไหนไม่แจกเปลี่ยน bet ได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะวายมาคูณเป็ดมาแบบสวยได้มาแล้ว700กว่าบาทยังไงจะเพ่ bet ไหนที่เรารู้สึกตัวแล้วว่า bet นี้ไม่แจกนะ กดหยุดเลยค่ะพี่เปลี่ยน bet โดยทันทีแนวทางในการเล่นเรามีบอกให้มากกว่านี้สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เล่นแล้วไม่เคยได้กำไร คลิกลิงก์ที่น้องปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ไม่มีขั้นต่ำเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าไม่ติด turn ด้วยนะคะ ถอนกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดครั้งไม่จำกัดจำนวน แล้วบอกเลยตัวสูตรตัวนี้ใช้ได้ตลอดชีพไม่มีวันหมดอายุเลยนะคะ พี่ขาบอกแล้วนะคะ พี่อย่างน้อยขั้นต่ำได้กำไรอยู่แล้วแล้ววันนี้มาทุนแค่100 บาทเองนะสำหรับคนทุนน้อยใครที่อยากเล่นอยากตามนะคะ เล่นแล้วไม่เคยได้กำไรเข้ามาลองเล่นที่นี่ สูตรเราให้ฟรีนะคะ พี่ขาแล้วให้แค่จำนวนจำกัดเท่านั้นต่อวัน เข้ากลุ่มฟรีนะคะ เป็นกลุ่ม VIP ฟรีนะคะ วันละ 300 คนเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็จะมีเทคนิคแนวทางในการเล่นให้ด้วย ใครเร็วใครได้สามารถเข้ามารับกันได้เลยยังไงในรอบนี้โอ้โหพี่ บอกเลยว่าหลักพันมีให้จับทุกวันแน่นอน อย่างน้อยขั้นต่ำหลักพันพี่ได้อยู่แล้ว พี่ๆที่กำลังดูอยู่ชมอยู่นะคะ พี่ๆค่ะแนะนำนะฝาก 100 บาทขึ้นไป พี่จะได้แน่นอนหลักพัน อย่างน้อยขั้นต่ำหลักพันแน่นอนนะคะพี่ไม่เชื่อก็ต้องลองเพราะว่าเรามีตัวสูตร AI นะคะพี่ให้พี่ๆได้เข้ามาลองเล่นได้เข้ามาลองตามกัน ตัวสูตรตัวนี้จะบอกอัตราการชนะของเกม เราจะไม่ต้องเลือกเล่นเกม เข้า scatter มาเลยก็จ้า10หมุนในรอบนี้ รอชมว่า scatter มันจะแจกให้สวยหรือเปล่ายังไงตัวคูณมา พี่ถ้าแบบคูณสูงก็ได้กำไรสูงไปด้วยนะ บอกเลยว่า สวยปังอลังการแล้วรอบนี้อยู่ที่ 95% เลือกเล่นได้เลยค่ะพี่ 95% สำหรับณเวลานี้ตอนนี้เกมค็อกเทลอยู่ที่ 95% ใครที่สนใจอยากตามรีบเข้ามารับเข้ามาตามกันได้เลยสูตรตัวนี้เราแจกให้พี่ๆที่กำลังดูอยู่ฟรีแค่จำนวนยังไงฟรีไหนฟรีมาจ้า โอ้โหอีก17หมุนสุดท้าย ทุน100บาทตอนนี้ได้มาแล้ว 3,000 บาทเก สวยมิล่าอีก16หมุนสุดท้ายนะพี่ เพราะว่าตอนนี้ก็พึงพอใจแล้วนะก็ไม่นานก็จะไปถอนแล้วจ้า ได้แล้วก็ถอนเลยนะพี่นะถ้าอยากเล่นต่อก็เหลือไปสัก100ก็ได้ก็จะต่อแต่ถ้าได้แล้วปังๆดุมๆอย่างนี้แล้วพี่ถอนได้เลยจ้ะเดี๋ยวหลังรอบนี้นะคะพี่ๆนะเข้าฟรีเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องก็จะไปถอนเลยนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่ๆค่ะจะได้เข้ามาเจอกันในทุกๆวันนะคะพี่กดติดตามช่องนี้ไว้ให้ได้เลยนะคะพี่ ไปกันต่อใครที่รู้ตัวเองแล้วว่าไม่เคยได้ใช้ตัวสูตรอย่างนี้ไม่เคยได้ใช้แนวทางมาก่อนเข้ามารับจ้ะพี่ เราจะมีกลุ่มให้พี่คูณ34ยังไง เงินรางวัลก้อนโตรับไปก่อนในรอบนี้ super mega 867 บาทอีก8หมุนสุดท้ายนะทุกคน ลุ้นกันลุ้นกันตอนนี้ได้มา 4,000 กว่าบาทแล้วนะ คูณ20มารอบนี้มีการรับไปก่อน364 บาทจ้าอีก6หมุนสุดท้ายนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปถอนแล้วเด้อทุกคนถ้ามันได้อย่างนี้แล้วถอนได้เลยครับถ้าอยากต่อก็เหลือไว้สัก100นะคะพี่ๆเอาไว้เล่นต่อได้เลยคูณ22มาดิ bet 10นี้โคตรสวยเล่น bet ไหนแล้วมันสวยจะซ้ำ bet นั้นอยู่นั่นเลยพี่เรามีแนวทางให้นะคะพี่ๆค่ะอยากเล่นอยากตามมาได้เลยในรอบนี้เดี๋ยวพี่เข้าฟรีมาได้มา 2,092 บาทสวยปะล่ะ งั้นขอทุกคนนะคะพี่ๆนะไปถอนกันก่อนนะคะพี่บ๊ายบายด้วยจ้า